โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นสี่ค่ำ เดือนเก้า ปีมะเส็ง ตรงกับวันภาษาไทยแห่งชาติ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้อย่าลืมขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงาน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ จะสมปรารถนาได้อย่างปาฏิหาริย์ งานมูลนิธิ สายบุญ ขายสังฆภัณฑ์ ก็จะโดดเด่นก้าวหน้า มีเกณฑ์ได้ประกอบพิธีทางศาสนาในที่ทำงาน ก็จะเป็นสิริมงคลแก่งานของคุณ การเงิน ความผูกพันทางใจ อาจทำให้คุณอยากช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องการเงิน แต่วันนี้ควรตั้งขอบเขตที่ชัดเจน การยื่นมือช่วยเหลือ ควรอยู่ในระดับที่ไม่ทำให้ตนเองต้องเสียความมั่นคง หากมีใครมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน ควรพิจารณาด้วยเหตุผลมากกว่าความสงสาร เพื่อไม่ให้เกิดภาระที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองในภายหลัง ความรักและครอบครัว คุณอาจอยู่ในช่วงที่ระแวง หรือกังวลกับพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆของคู่รัก แต่การเงียบและสังเกตมากเกินไป อาจทำให้เข้าใจผิด ควรเลือกจังหวะพูดอย่างมีเหตุผล ไม่ใช้คำถามเชิงตำหนิ คนโสดกำลังสนใจใครบางคน ที่มีความลับบางอย่างในใจ ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนคาดเดามากไป สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี ทิศมงคล ทิศตะวันออก ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล หกนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณจะพบความสำเร็จที่เกิดจากการวางแผน และการทำงานร่วมกันอย่างดี งานที่คุณทำได้รับการประสานงานอย่างลงตัวจากทีมงาน ทำให้บรรยากาศในองค์กรราบรื่น และเป็นกันเอง ผลลัพธ์ที่ได้ชัดเจน ทำให้คุณมั่นใจ และพร้อมรับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต การเงิน การเงินของคุณจะเริ่มมั่นคงขึ้น มีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอกว่าที่ผ่านมา คุณวางแผนการเงินได้อย่างรอบคอบรัดกุม ทำให้ไม่มีปัญหาขัดข้องแต่อย่างใด วันนี้มีเกณฑ์ได้รับของขวัญ ของมีค่า หรือเงินทองจากคนรัก ความรักและครอบครัว คนโสด โดยเฉพาะหนุ่มโสด มีเกณฑ์ได้พบคนถูกใจ เป็นหญิงม่ายพราวเสน่ห์ ที่จะเข้ามาเกี่ยวพันติดใจคุณ ซึ่งก็ขอให้ลองพิจารณาดู วันนี้คุณจะมีเสน่ห์มาก ใครเข้าใกล้ ได้พูดคุยกับคุณ ก็มักจะหลงเสน่ห์คุณไปเกือบทุกราย แต่คุณก็มักจะเศร้าใจในเรื่องความรักครั้งเก่าที่ผิดพลาดมา สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณเหน็ดเหนื่อย งานที่หวังไม่เป็นไปดังตั้งใจ แต่มันก็เป็นบทเรียนสำคัญที่จะทำให้คุณปรับแก้ และทำให้ดีขึ้นได้ในครั้งหน้า วันนี้ถึงจะไม่ประสบความสำเร็จนัก แต่ก็ไม่ใช่มีแต่เสีย คุณยังได้ประสบการณ์ที่ดีอีกด้วย การเงิน งานที่ลงทุนลงแรงไว้ จะทำเงินให้คุณสมดังใจ มีเงินเก็บมากขึ้น และยังสามารถใช้เงินต่อยอด ทำให้มีรายได้งอกเงยอีก วันนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จะได้ทรัพย์จากความขยัน ไม่ใช่จากการเสี่ยงโชควัดดวง ความรักและครอบครัว คนโสด ควรทบทวนว่า คุณต้องการคนมาเติมเต็มชีวิต หรือเพียงแค่หนีความเหงา เพราะหากไม่ชัดเจนตั้งแต่ต้น ความสัมพันธ์ก็มีแนวโน้มจบแบบเดิม คนมีคู่ อาจต้องจัดสมดุลชีวิตใหม่ หากรู้สึกว่าความรักไม่ใช่ที่พักใจอีกต่อไป ควรเปิดใจพูดคุยถึงความต้องการที่แท้จริง สีมงคล สีเขียว เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณอาจเริ่มมองเห็นว่าตำแหน่งหรือหน้าที่ที่คุณถืออยู่ ไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตอีกต่อไป อย่ากลัวที่จะยอมรับความจริงข้อนี้ เพราะเมื่อรับรู้ได้ตรงไปตรงมา คุณจะสามารถจัดลำดับความสำคัญใหม่ และวางแผนเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ตื่นตระหนกหรือรีบร้อน การเงิน งานดี เงินก็ดีตาม แต่หากงานกำลังมีปัญหา คุณก็กลับจะได้พบช่องทางการเงินใหม่ๆ หากทำงานฟรีแลนซ์ จะโดดเด่นในการหารายได้ วันนี้ให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเอง คุณอาจได้โชคใหญ่ และหากแบ่งเงินทำบุญบ้าง ก็อาจจะช่วยให้สมหวังเรื่องเงินตามที่ตั้งใจไว้ ความรักและครอบครัว คนโสดควรดูให้ลึกกว่าภายนอกแม้เขาจะดูมั่นคงนิ่งขรึมและมีความรับผิดชอบแต่ก็อาจมีมุมควบคุมหรือเคร่งกฎเกณฑ์สูงความสัมพันธ์อาจดำเนินไปอย่างช้าแต่มั่นคงคนมีคู่ควรใช้โอกาสนี้ร่วมกันวางแผนอนาคตเช่นเรื่องบ้านหรือทรัพย์สินเพื่อเสริมความมั่นใจระยะยาว สีมงคลสีดำสีเทาสีน้ำตาลสีม่วงเข้มส่งเสริมความนับถือน่าเลื่อมใสสุขภาพและชื่อเสียงอันดีในสังคม ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงเหนือเสริมสง่าราศีความเป็นสิริมงคลความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้ต้องเน้นบทบาทผู้นำในสถานการณ์การทำงานคุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าชั่วคราวหรือได้เลื่อนขั้นจากความสามารถที่ชัดเจนต้องรับผิดชอบมากขึ้นและหลีกเลี่ยงความใจอ่อนเกินไปคนที่เพิ่งเริ่มงานหรือเพิ่งเปลี่ยนสายงานจะต้องปรับตัวกับกฎระเบียบที่ชัดเจนคำแนะนำคือให้ศึกษาโครงสร้างงานอย่างละเอียดและอดทนในระยะต้น การเงิน คุณมีการวางตัวอย่างมืออาชีพในการจัดการการเงินคุณไม่ตื่นตระหนกต่อความเปลี่ยนแปลงแม้เศรษฐกิจรอบข้างจะไม่นิ่งแต่คุณยังพอมีเกราะป้องกันจากวิธีคิดและวิธีใช้จ่ายที่มีวินัยการลงทุนวันนี้ควรเลือกสิ่งที่คุณเข้าใจจริงและไม่ตกอยู่ในอิทธิพลของคำแนะนำที่เร่งเร้าหากมีภาระที่เกิดจากคนในครอบครัวควรคุยกันด้วยเหตุผล ความรักและครอบครัว ความรักวันนี้เน้นการถอยเพื่อตั้งหลักคนโสดอาจรู้สึกอยากอยู่กับตัวเองมากกว่าการเข้าสังคมหรือพบปะคนใหม่ๆคนมีคู่ที่เคยมีปัญหาจะเริ่มหันหน้าเข้าหากันอย่างช้าๆสุขภาพหากมีอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทหรืออาการเวียนศีรษะควรพบแพทย์และไม่ควรละเลยเพราะอาจมีความเชื่อมโยงกับภาวะเครียดในระดับลึกที่ยังไม่ได้รับการจัดการ สีมงคลสีฟ้าสีครามสีน้ำเงินเสริมโชคลาภความเป็นสิริมงคลผู้คนเคารพนับถือเพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงใต้เสริมบริวารรักใคร่ว่านอนสอนง่ายและความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและคนทั่วไป เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน มีแนวโน้มที่งานเก่าหรือโปรเจกต์ที่เคยจบไปแล้วจะถูกนำกลับมาทบทวนหรือให้คุณรับผิดชอบอีกครั้งแนะนำให้คุณเตรียมข้อมูลให้พร้อมเพราะสิ่งที่เคยทำไว้จะกลายเป็นประเด็นสำคัญหากเคยทำผิดพลาดจะถูกสอบทานอย่างละเอียดแต่หากทำได้ดีก็จะได้เครดิตตามสมควรจงรับมือด้วยความโปร่งใสและความรับผิดชอบที่มั่นคง การเงิน วันนี้ความเฉียบขาดในการบริหารการเงินจะเป็นตัวช่วยให้คุณประสบความสำเร็จทำเงินได้มากการตัดสินใจต่างๆในด้านการเงินจะส่งผลเป็นผลตอบแทนที่โดดเด่นงานที่เกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายการเสี่ยงโชคจะทำเงินได้มากในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนโสดอาจได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่มีลักษณะเอื้อเฟื้อใจกว้างหรือดูแลคุณเป็นพิเศษความรักในวันนี้มีลักษณะของการให้และรับที่สมดุลส่วนคนมีคู่หากคุณให้ความเข้าใจ และความช่วยเหลือกันในเรื่องเล็กน้อยจะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นอย่างไม่รู้ตัวความรักจะมั่นคงเมื่อคุณไม่คาดหวังผลตอบแทนในทุกสิ่ง สีมงคลสีเขียวเสริมความเข้าใจความเมตตามิตรภาพความรักและความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงเหนือเสริมอายุมั่นขวัญยืนความสุขกายและความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่ต้องใช้ความรวดเร็วในการตัดสินใจงานที่ต้องเดินทางมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดคุณมีความกระตือรือร้นสูงและมีวิสัยทัศน์ที่เหนือคู่แข่งการตลาดเป็นเยี่ยมทั้งยังมีอิทธิพลสูงในสายบังคับบัญชาของตนเอง การเงิน วันนี้โอกาสทางการเงินเริ่มขยายตัวแต่ยังต้องอาศัยความอดทนและการวางแผนอย่างมีวินัยรายได้ที่เพิ่มขึ้นอาจมาพร้อมภาระใหม่ๆจึงควรบริหารจัดการอย่างระมัดระวังไม่เหมาะกับการใช้จ่ายเพื่อความพึงพอใจระยะสั้นแต่ควรมุ่งเน้นการเสริมสร้างความมั่นคงในระยะยาวให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ความรักและครอบครัว รักๆเล่นๆเห็นความรักเป็นแค่ทางผ่านของชีวิตบางคนเห็นเป็นเกมชอบที่จะแย่งชิงความรักแต่กลับไม่ได้จริงจังกับมันคนมีครอบครัวอยากได้อิสระบ้างจึงควรมีช่องว่างให้แก่กันและกัน สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม เสริมความช่วยเหลือ กำลังใจเข้มแข็ง กระตือรือร้น และเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคล ความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน มีการพลิกผันไปในทางที่ดีทางด้านการงาน ได้รับความร่วมมือและความนิยมชมชอบแบบคาดไม่ถึง บางคนจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม คุณจะถูกยกระดับความสำคัญในหน่วยงาน และมีผลงานเป็นที่พอใจของผู้ใหญ่ การค้าขายเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด การเงิน มีเกณฑ์ได้โชคเป็นมรดก อสังหาริมทรัพย์ หรือได้รางวัลจากการเสี่ยงโชควัดดวง กิจการงานที่ทำอยู่ จะสามารถสร้างรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำ การลงทุนจะได้รับผลตอบแทนที่ดี ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณทางด้านการเงิน ควรเตรียมความพร้อมให้ดี เพราะมีโอกาสทำเงินมาให้คุณคว้าในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณมักจะชอบความตื่นเต้น ความฉาบฉวยในเรื่องรักใคร่ ทั้งยังมีเสน่ห์มาก ทำให้วันนี้จะมีคนเข้ามาสนใจเป็นจำนวนมาก ทั้งคนโสดและคนไม่โสด ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว จะมีความยืดหยุ่น ไม่กดดันคนในครอบครัว ทำให้เปิดใจคุยกันได้มากขึ้น สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพจากผู้อื่น ความสามัคคีในหมู่คณะ เวลามงคล สิบสองนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที